mai มีอะไรบ้างนะคะพูดคุยกันในช่วงนี้กับคุณธวัชชัยอัศวพรไชยจากบริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล ค่ะ พี่หวานสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมครับ
พี่หวานวันนี้ย่อต่ออีกหน่อยนึง แต่ก็ดูจะนิ่งๆนะ
อือฮึ
ไม่ยอมหลุด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ
ใช่ ยังไม่หลุดพันสองห้าศูนย์เนาะก็ถือว่ามีแรงซื้ออยู่พอสมควรแล้วแรงซื้อค่อนข้างจะดูดีเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึงคือตลาดเองเหมือนกับ <coughs> รอ factor ต่างๆซะมากกว่าว่าจะมีทิศทางไปทางไหนนะนะครับอย่างดูจาก Most Active Value ขึ้นมาเนี่ยการบินไทยอาจจะดึง SET Index ลงสักนิดหนึ่งนะครับมีปตทสผร่วมด้วยสักหน่อยหนึ่งแต่มีหุ้นตัวอื่นที่พยุงขึ้นมาอยู่บ้างพอสมควรเนาะนะครับก็ช่วยๆกันพยุงขึ้นมา
อืม เนี่ยเดลต้าบีดีเอ็ม เอส กราฟปูนใหญ่ช่วยกันเต็มที่เหมือนกันตอนนี้
อ่าใช่ ก็จะช่วยกัน <coughs> เหมือนกับว่าสลับปรับเปลี่ยนกลุ่มเล่นกันไปเรื่อยๆนะฮะวนไปเรื่อยๆอย่างการบินไทยเนี่ยก็หมดเสน่ห์ไปนิดนึงนะครับหุ้นเข้าใหม่ก็หมดเสน่ห์ไปนิดนึงแล้วก็หันมาเล่นหุ้นที่เป็น
อืม
real sector ที่หนักขึ้นเรื่อยๆแต่แต่แต่วันนี้ก็ดูดูกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ก็เริ่มที่จะขยับบ้างนะกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เริ่มขยับออกมาบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วก็ผลประกอบการออกมาก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้แย่อย่างอย่างที่กลัวกัน นะครับกลุ่มอสังหาก็รอดูกันต่อไปมันก็เหมือนกับว่าเราก็คาดการณ์กันต่อไปว่าเออถ้าถ้าหลังจากที่พ้นวันที่ยี่สิบเก้าไปแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
<coughs> ตลาดเองจะเอ่อทางการเองจะมีมาตรการอะไรออกมาหรือเปล่า
จะเป็นไง อืม
ถ้าอยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจจริงๆแล้วเนี่ยนโยบายเก่าๆที่เอามาใช้แล้วก็อาจจะได้ผลก็อาจจะต้องไปดูเรื่องกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์บ้างนะ
นี่ก็กระตุ้นอยู่นะพี่หวานมีเรื่องของลดค่าธรรมเนียมการโอน
นะครับก็คาดการณ์กันอย่างนี้
เรื่อง แอล ที วี อยู่นะ ถึงตั้งมิถุนาปีหน้าเนี่ย
ก็ลดลดลดไปแล้ว
อืม
ลดไปแล้วแล้วจะกระตุ้นอย่างอื่นอีกไหมอ่ะเรื่องดอกเบี้ยก็อาจจะนำร่องมาหรือเปล่านะครับหรือว่ามีโครงการอะไรพิเศษขึ้นมาอีกหรือเปล่า
<laughs> อืม
<coughs> อย่างนี้เป็นต้นเนาะ
ค่ะ
ต้องรอดูกันต่อไปว่าเอ่อถ้ากระตุ้นแล้วยอดต่างๆมันจะดีขึ้นไหมคือเขาออกมาก็ไม่ได้เป็นแพ็กเกจใหญ่นะค่อยๆทยอยออกมาเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
อืมแต่มันมีความคาดหวังไง
อืม
<laughs> ถ้ามีความคาดหวังว่าจะเพิ่มขึ้นมาอีกหรือเปล่าถ้าเพิ่มขึ้นมาอีกล่ะเป็นไงอ่ะสมมติว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกสักอันหนึ่งอ่ะจะดีขึ้นไหม
ใช่ ตอนนี้เหมือนทุกคนคาดหวังนะพี่หวานคาดหวัง คาดหวังเนี่ยว่าจะมีอะไรเข้ามาช่วย
อืม
คาดหวังอะไรจะแบบช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมใช่แล้ววันนี้วันนี้ก็มีมีมี
อ่ะ
factor บวกอย่างหนึ่งมีการปรับ จี ดี พี ไงใช่ไหมฮะคือกรอบกรอบบนนะไม่ได้ปรับแต่กรอบล่างอะปรับขึ้นดีขึ้นงั้นจากเดิมที่มันกรอบกว้างๆมันก็จะแคบลงมานิดหนึ่งก็ถือว่าดีขึ้นแหละดีขึ้นแหละแล้วเพราะว่าจุดต่ำก็ยกขึ้นมา
อ่า ค่ะ <laughs>
ใช่ไหม
อ่า มีปัจจัยบวก
<laughs>
อาจจะมีปัจจัยบวกเรื่องของ จี ดี พี อย่างที่พี่หวานว่า แล้วก็ SET ไม่หลุด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ผ่านมาแล้วหนึ่งชั่วโมง
ก็เลยทำให้ SET ไม่หลุดพันสองห้าศูนย์
ผ่านมาแล้วหนึ่งชั่วโมงแล้วเราใช้กลยุทธ์ไหนดีพี่ยังเป็น trading buy อยู่ไหม
ก็คงต้อง trading buy แล้วก็เลือกหุ้นเป็นหลักมากกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่เราต้องติดตามดูกันต่อไปก็คือหลังจากที่ผลประกอบการออกมาแล้วเนี่ย
อืม
นะครับก็ออกออกออกมาหมดแล้วล่ะนะต้องใช้คำว่าหมดละ
หมดละหมดละ ที่ไม่ออกอาจจะโดน็ขึ้นเครื่องหมายละ
แล้วก จะมีการปรับอะไรกันหรือเปล่า นะครับมีปรับมุมมองปรับ วิวของ analyst เป็นอย่างไรกันบ้างจะมีการปรับอย่างไรกันไหมถ้าไม่มีการปรับอะไรเลยเนี่ย ตลาดก็อาจจะทรงทรงตัวอยู่แต่ตอนนี้แต่ถ้ามีการปรับขึ้นปรับลงยังไงเนี่ย ตลาดมันก็จะ take action ทันทีนะ
อืม
อย่าลืมตรงนี้ด้วยเนาะ แล้วก็ดู อย่างกรณีของ สิ่งที่เราต้องดูกันต่อไปก็คือเรื่องราวต่างๆอีกอย่างนะครับนะฮะอย่างเช่นทางด้านเอ่อตอนตอนคุณทรัมป์เจรจากับทางด้านรัสเซียแล้วก็ จะมีต่อที่ไปไปที่ยูเครนเองเนี่ยแต่แต่แต่มันจะมีเรื่องราวของ
คือเออ
มาตรการภาษีอะไรออกมาเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า อันนี้อันนี้ก็ต้องคาดการณ์กันต่อไปใช่ไหม
โอ้เห็นเห็นแว่วๆมีจะมี semi ใช่ไหมเซมิคอนดักเตอร์
อ่าใช่
เห็นว่าจะมีอีกอ่ะคุณผู้ชมตามแล้วกันเพราะว่า
เฮ้ยแพงนะ
คาดเดาอะไรเรื่องของภาษีกับคุณทรัมป์อ่ะไม่ได้
เรทเรท เรทเขาแพงนะ
ฮะ
เรทเรทเรทเขาแพงนะ <laughs> ที่เขาจะเก็บ
สองสามร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะตามข่าวนะคะแต่ยังไม่ได้ประกาศนะ
ใช่ยังยังยังไม่ประกาศยังไม่ประกาศออกมาใช่ไหมฮะ
อันนี้แค่มีข่าวมา อืม
แล้วก็เอ่อที่เราจะต้องดูกันต่อไปปัจจัยที่จะต้องดูเอ่อติดตามกันต่อไปใช่ไหม มันก็จะมีเรื่องราวเอ่อ ตัวเลขภาคอสังหาริมทรัพย์ของสหรัฐอเมริกา นะครับนะฮะก็จะออกมาเป็นอย่างไรกันบ้างเงี้ยเป็นต้น
อืม
ถูกไหมฮะอืม
ค่ะ
เนาะ แล้วก็ส่วนอย่างอื่นไม่น่ามีอะไรเนาะ
อืม
นะครับยังไม่น่ามีอะไร factor ต่างประเทศก็เริ่มตลาดต่างประเทศก็เริ่มที่จะนิ่งๆทรงๆตัว
ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรละ ค่ะ
นะครับนะฮะก็ก็ต้องดูกันต่อไปด้วยแต่คราวนี้มันมีความเห็นของประธานเฟดสาขาที่มอง มองเรื่องมาตรการของคุณทรัมป์เองเนี่ย มันแตกต่างกันออกไป
อืม
เนาะ นะฮะอันนี้อันนี้อาจจะทำให้เกิดความผันผวนขึ้นมาได้บ้างนะถ้าถ้าความแตกต่างอันนี้มัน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 มากขึ้น นะครับนะฮะอีกอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าต้องขึ้นขึ้นดอกเบี้ยอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกต้องลดดอกเบี้ย
ค่ะ
นะครับสองสาขาที่ออกมายังยังเห็นแตกต่างกันบ้างอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ
อันนี้เราก็ต้องติดตามเพราะงั้นเนี่ย
เออ
เออเราก็มองว่า SET Index มีกรอบแนวรับอยู่ที่พันสองร้อยห้าสิบ พันสองร้อยสี่สิบห้านะ
ค่ะ
ส่วนแนวต้านก็อยู่ที่พันสองร้อยเจ็ดสิบครับอืม
ค่ะอันนี้เป็นกรอบแนวรับแนวต้านนะคะนี่ผ่านมาแล้วหนึ่งชั่วโมงอยู่ตรงนี้เลย อยู่อยู่ตรงที่พี่หวานบ้านนี่เลยนะคะมาดูที่หุ้นรายตัวบ้างดูใน
ใช่
เอ็ม ไอ ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยวกกลับมาถามคำถามที่คุณผู้ชมถามมาใน เอ็ม ไอ ถามถึงตัวอิทธิค่ะพี่หวาน
อิทธิใช่ไหม อ่าเดี๋ยวผมต้องแชร์กราฟขึ้นไปเนาะ
อ่าใช่มามาดูกันเราจะได้เห็นนะคะว่าตอนนี้
อืมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
หน้าตาหุ้นเป็นอย่างไร
เดี๋ยวนะ เอาละแชร์ อืม ของตั้งแต่แรกผมยังไม่ได้แชร์เนอะ <laughs> ตัวแรกตัวอิทธินะ
ทิ้งหางยาวมา
อิทธินี่มัน I
I T
I
T H I
I T H I เหรอ
I แล้วก็มีตัว T สองตัว แล้วก็ H I
โอ้มีทีอีกตัวหนึ่ง
อืม
อ่ะฮะโอเคโอ้โห
เนี่ย
ได้
คือ คือพอเราเจอกราฟที่มีหางยาวๆแบบนี้ทำไงครับพี่หวาน เนี่ยจริงๆวอลลุ่มมาด้วยนะ แต่ว่าหางยาว
อืม ก็ถูกขายฮะตัวนี้ก็คือถูกขาย ใช่ไหมพอขึ้นมาปุ๊บมันก็จะถูกขายลงมาเป็นหลักเลยนะ นะครับเดี๋ยวขอ delete เส้นต่างๆออกไปจาก <coughs> อิทธิเนี่ยอย่างอย่างเนี้ยเขาขึ้นไปทำ high ระหว่างวันตอนเช้าใช่ไหมฮะหนึ่งบาทหกสิบห้าสตางค์แล้วก็ถูกขายลงมาเหลือหนึ่งบาทห้าสิบสองสตางค์อันนี้คือถูกขายนะหางยาวๆนี่คือถูกขาย นะครับพอถูกขายมากๆเข้าเนี่ยเราก็ต้องหาดูเอ่อดูเรื่องราวของ support support ของเขามันจะอยู่ตรงนี้คู่คู่นี้ นะครับคู่ตรงนี้ นั่นคือหนึ่งบาทสี่สิบห้าสตางค์นะระหว่างวันเน้นยืนอยู่หนึ่งห้าศูนย์ก่อนที่จะมาดูแนวรับหลักคือหนึ่งสี่ห้าหลุดหนึ่งสี่ห้าไม่ดีเป็น sell signal นะครับส่วนแนวต้านก็จะไล่ลำดับตามกันไปเรื่อยๆแนวต้านจะอยู่ที่หนึ่งบาทห้าสิบหกสตางค์แล้วก็ไป high วันนี้วันนี้วันนี้เกือบเป็น double top นะหนึ่งหกห้าตรงนี้หนึ่งหกห้ากับหนึ่งหกหกตรงนี้ เห็นไหม
อืม
เนี่ยยอดนี้กับยอดนี้ เนาะ นะครับ เกือบเป็น double top สองยอดนี้ ส่วน support ก็ให้ยืนตรงนี้ไว้ก่อนนะ นะครับ หนึ่งห้าศูนย์แล้วก็หนึ่งสี่ห้านะอย่าหลุดต่ำกว่าลงมานะครับสำหรับตัวอีทีอีทีถูกขายแค่นั้นเอง
ค่ะ
value มาเนี่ยคือคือซื้อแล้วขึ้นไปแล้วก็ถูกขายลงมาแค่นั้นเอง นะครับ
ค่ะ
อืม
ตัวต่อไป iRoyal ค่ะ
I Royal อ่ะ I แล้วก็ ตัวอะไรนะ
R O Y A L
อืม I Royal เหรอเดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอดูตัวนี้นิดนึง
แท่งเขียววันนี้มีนัยยะไหมพี่ขวัญ
อืมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอ้กำไรเขาดีขึ้นนี่ใน quarter ใช่ไหมเทียบกับปีที่แล้ว แต่หกเดือนยังไม่ค่อยแจ่มใสเท่าไหร่นะ
อืม
โอเค เอาละ นะก็ถือว่าถือว่าฟื้นตัวขึ้นมาได้ดีแหละนะครับ ขอดูยาวๆสักนิดหนึ่ง โอเค ตรงนี้อยู่ในช่วงของการสร้างฐานราคานะครับนะฮะตอนนี้เป็นการสร้างฐานราคาแล้ว ถ้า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 ดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็จะมีความคาดหวังในเรื่องราวของผลประกอบการที่อาจจะอาจจะเติบโตขึ้นอีกนะครับ อาจจะเป็นภาพอย่างนั้นนะ เท่าเท่าที่เราดูนี่แต่ value การซื้อขายอาจจะบางไปสักนิดหนึ่งละนะครับ เอาละคราวนี้ pure technical pure technical ก็จะเห็นได้ว่าอ่าเขาเองมีมีการผ่านยืนตรงนี้ ตรงฐานแนวต้านแถวๆนี้ขึ้นไปนะครับนั่นคือสามบาทยี่สิบแปดสตางค์เพราะงั้นถ้าสามเดี๋ยวหน่อยนะ ผมผิดหรือเปล่าไม่ใช่สามบาทสามสิบสี่สตางค์สามบาทสามสิบสี่สตางค์ยืนเหนือได้แข็งแรงดีเนี่ยโอเคน่าจะขึ้นต่อเนื่องขึ้นไปได้ สามจุดสามสี่ ตรงนี้อาจจะเทียบได้เท่ากับถ้าเราลากเส้นเนี่ยนะครับเส้นเฉียงลงมามันก็ผ่านพ้นขึ้นมาละ เพราะงั้นเขา break downtrend line ขึ้นมาด้วย แล้วก็ไปยืนเหนือกว่าแนวต้านหลักตรงนี้ขึ้นมาด้วย สามจุดสามสี่ เนี่ยก็ถือว่าดีนะ
อืม
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเป็น buy signal เล็กๆละ value การซื้อขายก็โตขึ้นมาได้หน่อยหนึ่งเนาะ
ค่ะ
นะครับโตขึ้นมาหน่อยก็ถือว่าโอเคละนะครับมีมีปริมาณการซื้อขายที่ support อยู่พอสมควร เพราะงั้นแนวต้านของเขาระหว่างวันน่าจะอยู่ที่สามบาทสามสิบแนวต้านของเขาอยู่ที่ สามจุดสามแปด ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแนวต้านของเขาอยู่ที่สามบาทสี่สิบสองสตางค์ครับ
อืม สั้นๆนะต้านตอนนี้
ตีเส้นไว้ก่อน สามบาทตรงนี้ แล้วก็ตี trend line สักนิดหนึ่งดูเขาหน่อยหนึ่งเนาะ
ค่ะ จริงๆเหมือนถ้าตีถ้าตีเส้นกดลงมาเหมือนเขาเบรกไงวันเนี้ย แต่ว่า volume ไม่มา
เขาเบรกขึ้นไปแล้วเขาเบรกขึ้นไปแล้วตามรูปนี้ตามรูปนี้คือเบรกไปแล้ว เพราะงั้นเนี่ยสามสามบาทสามสิบสี่สตางค์ยืนแข็งแรงดีก็โอเคแหละก็น่าจะไปต่อได้นะครับ น่าจะมีโอกาสขึ้นต่อได้อันนี้ pure technical นะ
ค่ะ ค่ะ ตัวต่อไปถามถึงตัว J Park ค่ะ
อืมเจปาร์คเห็นแวบๆอยู่เหมือนกัน โอเค เจปาร์คเหรออือฮึเจปาร์คยังแกว่งตัวในทิศทางที่เป็นขาลงอยู่นะ
อืม
นะครับ แต่ก็
ยังมี new low อยู่เลย
ผลประกอบการออกมารู้สึกจะนิ่งๆหรือไงเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยนะครับเขาก็ sideway down เนี่ยเห็นไหมจะ sideway down ลงมาเรื่อยๆ ตัวเนี้ยมันจะผันผวนละผันผวนหนักแล้วก็มี value การซื้อขายเข้ามาสามวันเล่นรอบกันแค่นั้นแล้วก็จบ แล้วก็หายไปอีกทีหนึ่งเพราะงั้นเนี่ยเรารอเขาสร้างฐานราคาก่อนนะ ช่วงสั้นๆเนี่ยคือต้องต้องต้องรอเขาสร้างฐานราคากันสักนิดนึงนะครับ คือจุดต่ำเนี่ยตรงเนี้ยนะครับสามบาทเก้าสิบแปด สามบาทเก้าสิบหกสตางค์เนี่ยจะเป็น bottom ที่สำคัญของเขาสามบาทเก้าสิบหกสตางค์ถ้าไม่ได้สร้างจุดต่ำใหม่กว่าเนี่ยอาจจะ sideway ด้านข้างเพื่อสร้างฐานราคาละ
อืม
นะครับ เพราะว่าผลประกอบการออกมาก็จบกันไป เดี๋ยวไปดูเขาสักนิดหนึ่ง ก็เนี่ยผลประกอบการออกมาก็ถือว่า same same กับปีที่แล้วอยู่เอ่อลดลดน้อยถอยลงกว่าปีที่แล้วหน่อยหนึ่งแต่ก็ถ้าเป็นหกเดือนก็แน่นอนชัดเจนเป็นในมุมมองนี้นะนะครับนี่เห็นผลประกอบการกันแล้วใช่ไหมนะเพราะงั้นเนี่ยเอ่อโอกาสที่จะสร้างฐานราคาแล้วทรงทรงตัวเนี่ยมีนะนะครับแต่โอกาสในการที่จะฟื้นขึ้นไปเนี่ยรอสักระยะหนึ่งก่อนให้เขาสร้างฐานราคาจะต้องใช้เทคนิคนำมากกว่านะ
ค่ะ อืม
แนวต้านแนวต้านอยู่ที่แกปตรงนี้นะครับในแกปแนวต้านของเขาอยู่ที่เอ่อสี่บาทแปดสตางค์กับอ่าสี่บาทแปดสตางค์ครับ
ค่ะ อันนี้ตีจากโลมานะคะ
นะครับสี่ ไม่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 ฮะตีตีเส้น
อ่ะตีตรงไหนตีตรงไหน
แนวนอนธรรมดาจะตีเส้นแนวนอนธรรมดาให้ให้ดูตัวแนวต้านเขาเท่านั้นเองเพราะว่าแนวรับเราไม่แน่ใจไงแต่แนวต้านเราเห็นแล้วเป็นแกปแนวต้าน
อืม
แต่แนวรับไม่แน่นอนเราก็เลยให้จุดต่ำไว้อยู่ตรงนี้อยู่ที่สามเก้าหกไง
ค่ะ
เพราะว่าเขายังไม่แน่นอนไงเขายังไม่สร้างฐานราคาให้เราเห็นแต่ก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแนวรับได้สามบาทเก้าสิบหกสตางค์เนาะ
อืม ค่ะ
ก็ถ้าใครใครที่จะลุ้นเรื่องราวของผลประกอบการที่น่าจะทรงทรงตัวแล้วก็คือคือคืออาจจะไม่แย่กว่านี้ถ้าดูจากเทรนด์แล้วเนี่ยอาจจะไม่แย่กว่านี้อันเนี้ยอ่าคุณก็อาจจะดูที่ใกล้ๆบริเวณแนวรับก็ได้แล้วก็รอเขาเบรกตรงนี้ขึ้นมาแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะครับ
อีกตัวหนึ่งพี่หวานดูโอลิให้หน่อย โอลิโอ้วันนี้มาเป็นแท่งเลย
โอริจินมาแรงมากนะวันนี้
อืม เนี่ยมาพร้อม volume ด้วย
ออริจินนะรู้สึกว่าจะ
ปิด gap โอ้ปิด gap ไปแล้ว อ่ะอ่ะ
จะจะจะขอเรื่องหุ้นกู้อะไรสักอย่างหนึ่งมีเรื่องราวของหุ้นกู้อะไรสักอย่างหนึ่งนะนะครับนะครับขอวงเงินเรื่องหุ้นกู้อยู่นะแล้วก็เออตึ๊ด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 ขึ้นมาแต่แต่วันนี้ขึ้นขึ้นขึ้นแรงแรงแรงไป overbought ละ overbought เพราะงั้นเนี่ยแนวรับที่สำคัญที่สุดคือสองบาทสี่สิบตังค์ห้ามหลุดลงมาเด็ดขาดถ้าหลุดเนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีแรงขายลงมานะสองจุดสี่ถ้าหลุดลงมาอาจจะมีแรงขายขายวูบลงมาก็จะเห็นแนวรับถัดไปก็จะอยู่ยอดเนี่ยก็คือสองบาทยี่สิบสี่สตางค์อ่ะห่างกันเยอะอยู่พอสมควรนะเพราะงั้นสองสี่ศูนย์เนี่ยท่านที่มีอยู่หรือยังไม่มีแล้วอยากจะเล่นเก็งกำไรเนี่ยยึดวินัยทางด้านเทคนิคอยู่ที่สองบาทสี่สิบสตางค์ส่วนแนวต้านก็จะให้ไว้ที่ไฮที่ทำไว้วันนี้ก็คือสองบาทห้าสิบสองสตางค์นะสองห้าสองก่อนแล้วก็ค่อยไปดูที่เอ่อตรงนี้สองห้าสองแล้วก็ไปดูที่สองหกแปดครับ
<laughs> อ่า อ่ะปิดแก็ป อืม ค่ะ อืม งั้นไม่ไล่นะคะ
ไม่ไล่แล้วล่ะเพราะว่ามามาแรงเลยอะแต่ถ้าเปิดระหว่างวันเนี่ยถ้าคุณเห็นตอนตอนที่เขาเปิดเนี่ยคุณเห็นไหมอย่างอย่างเมื่อวานเมื่อเมื่อวันศุกร์เนี่ยเขาปิดไปที่สองบาทแปดตังค์แต่ตอนเช้าเปิดมาเนี่ยกระโดดขึ้นไปสองบาทสิบสองสตางค์ตรงนี้คุณอาจจะลุ้นได้
อืม ค่ะ อืม
เวลาเปิดแก๊ปกระโดดเนี้ยอาจจะลุ้นได้แล้วก็ยึดวินัยทางด้านเทคนิคอยู่ที่แก๊ปเลยว่าห้ามปิดแก๊ปนะถ้าปิดแก๊ปฉันโยนทิ้ง
<laughs> ค่ะ เออ
เนี่ยมันตอนเช้ามันมีช่วงเวลาดูอยู่นิดเดียวไงตอน pre-open ก็คือเก้าโมงสามสิบประมาณเก้าโมงสามสิบ
อืม ค่ะ
สามสิบสองเนี่ยคุณก็เริ่มดูไปจะไปตัดสินใจอีกทีหนึ่งเอาช่วงปลายเลยก็เก้า
อืม
เก้าจุดห้าห้าเป็นต้นไปเอาว่าจะเปิดแก๊ปจริงหรือเปล่า อืมก็ต้องดูอ่ะต้องดูต้องดูเป็นรายนาทีตอนนั้นนะ
ค่ะ เออเพียงเพียงแต่ว่านานๆมาทีคุณผู้ชมอาจไม่ได้เฝ้าไงวันนี้มาด้วยความร้อนแรงแล้วก็มาด้วย
อืม
volume ด้วยนะคะก็แต่ว่าณ
อืมแต่มันก็มีทรายให้เห็นนะนี่ไง
ณจังหวะ อืมอืมใช่เริ่มมี volume มา
นี่ไงมันมีผุผุโผล่โผล่มาให้เห็นหุ้นที่มีผุผุโผล่โผล่เงี้ย
<laughs>
แล้วแล้วก็โดดขึ้นไปเงี้ยพอมีแกลบอะไรเงี้ยคนมักชอบกัน
อืม
เพราะงั้นเนี่ยสัญญาณตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะมี จะมีความน่าเป็นที่ถูกต้องเยอะๆเลยอะแล้วมันชี้นำได้ดีจริงๆคือ volume การซื้อขายนะ
ค่ะ
อือฮึ
อืมอ่ะอันนี้บอกไว้เป็นเทคนิคสำหรับการเฝ้าคุณผู้ชมก็ลองหาเอาจาก volume ก็ได้นานๆมาทีแบบนี้
ครับ
volume เขาจะบอกก่อนอย่างที่พี่หวานว่านะคะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับกลยุทธ์การลงทุนในวันนี้วันนี้ขอบคุณพี่หวานมากค่ะ
อือฮึ ครับยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ